ครับผมซัลโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ร่วมเดือนได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ
อยู่ที่นนท์เนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ใช่ครับ ก็มีพี่สกุลชัยเพชรสุวรรณแล้วก็ซันเดย์แล้วก็อินทราครับ
อ๋อพวกตัวใหญ่ในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ใช่ครับ ปีนี้20ครับ
เราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
62ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับดาบดำ
ได้หมดครับ ครับครับใช่ครับ
เคยเจอไหม
เจอมาครั้งหนึ่งแล้วครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นเจอต่อยที่
ลุมพินีครับ
ลุมพินีเป็นไง
แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนเข้ามาตอนนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
ใช่ครับ 123นี่แหละครับ
123วันนี้ก็ต่อย123
ใช่ครับ
เมื่อกี้เห็นเราเข้าไปสอบแล้วเป็นไงบ้าง
เกินนิดหน่อยครับมาลด
ก็คือเกินแต่ก็มาวิ่งทำเหมือนปกติเนาะ
ใช่ครับ
แล้วของดาบดำนั้นเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็มวยบู๊ครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็วางมาเรียบร้อยแล้วครับ
คือแก้ทางมาแล้วแล้วมีอาวุธอะไรเสริมมาไหมอย่างไฟนี้
ใช่ครับ ก็มีครับมีลูกนำมีศอกมีหมัด
อ๋อเพิ่มมาแน่นอน
ใช่ครับ
เราต่อยมวยมาอย่างไฟล่าสุดนี้เราต่อยไปที่
ลุมพินีครับ
ลุมพินีวันนั้นเจอกับ
พี่ดาบดำนี่ครับ
อ๋อเจอดาบดำ
ใช่ครับ
แล้วไฟนี้คือให้ล้างตากันเลย
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าแก้ทางกันมารู้แล้วว่าเป็นยังไงแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วไฟนี้ร่างกายเราเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็100ครับ
100% เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เรียกว่าไม่มีบาดเจ็บ
ไม่ครับ
พร้อมได้เลยวันนี้
ใช่ครับ
ล้างตาได้ไม่ได้
ครับ
คิดว่าวันนี้ล้างตาได้ไหม
ได้ครับ
ต้องได้นะ
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์ละประมาณ
60ไฟต์ได้ครับ
60ไฟต์ได้เราคนจังหวัดอะไรครับ
ขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวขอนแก่นและ FC ยูฟ่าบูมเด็กเซียนช่วยเป็นแรงเชียร์ด้วยครับจะไม่ทำให้ผิดหวัง
วันนี้เกิดไม่เกิด
เกิดครับ
ต้องเกิดนะโอเคขอบคุณมากน้องชายครับ